นิทานเรื่องเด็กเลี้ยงแกะ การครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเด็กชายคนหนึ่งทำหน้าที่เลี้ยงแกะของหมู่บ้าน เขาต้องพาฝูงแกะขึ้นไปเลี้ยงบนเนินเขาทุกวัน และรู้สึกเบื่อหน่าย เพราะไม่มีอะไรให้ทำ วันหนึ่งเขาจึงคิดเล่นสนุกโดยการตะโกนว่า หมาป่า หมาป่ามาแล้ว ช่วยด้วย ชาวบ้านที่ได้ยินต่างรีบวิ่งขึ้นมาช่วย แต่เมื่อมาถึงกลับพบว่าไม่มีหมาป่าเลยเด็กชายก็หัวเราะเสียงดังเพราะรู้สึกสนุก วันต่อมาเขาก็ทำแบบเดิมอีกชาวบ้าน ก็มาช่วยอีกครั้งแต่ก็ไม่มีหมาป่าทำให้ชาวบ้านเริ่มไม่พอใจ จนกระทั่งวันหนึ่งหมาป่าตัวใหญ่ ตัวจริง ได้เข้ามาจู่โจมฝูงแกะเด็กชายตกใจมาก และตะโกนขอความช่วยเหลือสุดเสียง หมาป่ามาจริงๆช่วยด้วย แต่ครั้งนี้ไม่มีใครมาช่วยเลย เพราะไม่มีใครเชื่อเขาอีกแล้วสุดท้ายแกะทั้งหมดก็ถูกหมาป่ากัดกินจนหมด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่ชอบโกหกแม้พูดความจริงก็ไม่มีใครเชื่อ ความซื่อสัตย์คือคุณธรรมที่สำคัญ เพราะเมื่อเสียความน่าเชื่อถือไปแล้ว จะเรียกกลับคืนมายากนัก